สวัสดีครับกลับมาพบกับเกม Bleach Brave Soul อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับ ข้อมูลตู้ปลายเดือน มกรา แล้วก็พวกข้อมูล raid boss ต่างๆนะ อย่างทราบกันดีแล้วว่าตู้ปลายเดือนเป็น ตู้ตรุษจีน เป็นของแรงงี้คู่กับลูเคีย โดยทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัว killer อลังคาทั้งคู่ เป็นสีส้มกับสีแดง ซึ่งในหนึ่งในสองตัวนี้คือลูเคียเนี่ยมาพร้อมกับ ability ใหม่เขาเรียกว่า Booster ลูเคียเป็นตัว killer อลังคาตีไกล แล้วก็ เป็นสายตีปกติ มี innate skill กันแข็ง Splinter แล้วก็ guard break โดยที่ตัวมันเองเนี่ยมีความสามารถในการ สะท้อนสถานะกลับไปด้วย คือ Element Reversal แล้วก็มี Point ก็คือ Super Armor Follow Up ก็คือตีตัวมอนที่ล้มได้ Enhancer ก็คือเพิ่มระยะเวลาของตัว boost แล้วก็ Booster ที่เป็น skill ใหม่เนี่ยคือ เพิ่มเปอร์เซ็นต์การ boost ออกไป จากปกติที่ พวกตัว boost เนี่ยมันจะ boost ที่ Attack Defense แล้วก็ Focus 33% ก็พอมี Booster เข้ามาก็จะบวกอีก เป็นประมาณ 42-43% แล้วก็มีความสามารถในการ ตีใน guild quest แรงขึ้น 30% ด้วย ตีปกติแรงขึ้น การโจมตีระยะไกลเนี่ยแรงขึ้น แต่ถ้าเป็นนอก guild quest ก็ 10% โดยที่ตัวมันเองเนี่ยมี NAT รวม 80% นะ จากลิงก์20 แล้วก็จาก Butcher เนี่ย60 เป็น 80 ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็แรงคุ สีแดง killer ลังคา อย่างที่บอกสาย skill trade เป็นลด cooldown 12% innate เนี่ยมาพร้อมกับ heal ทีม 20% ตอนผ่านฉากมันก็มี read อลังคา dodge ก็คืออ่านหลบหลีกได้ของอลังคา Immobilizer ทุกๆ 5 วิ Immobilizer เนี่ยคือ เสกสถานะช็อตทุกๆ 5 วิ สุ่มใส่ตัวศัตรู ทุกๆ 5 วิ พร้อมกับ ability ที่เป็น 5 บอก 20% คือเพิ่มขอบเขต skill Frenzy บวก 1 พวกDebilitator คือ บวกระยะเวลาติดสถานะ 5 วินาที Splinter บวก 1 damage เมื่อเลือดเต็ม 20% มี guard break มาให้Berserker 20 เอ้ย Berserker 40 แล้วก็มี Evasion 40 กับเพิ่มสถานะ โอกาสเพิ่มสถานะ ด้วย 10% ไม่เป็นไรมาก ส่วนตัวในตู้เนี่ย เดี๋ยวนะ อ่ะ ในตู้ ก็มาพร้อมกับพวก จริงๆ Orient Statal เนี่ยน่าจะเป็นตรุษจีนนะผมว่ามันคือตรุษจีนเก่าแหละแต่แค่มันไม่ได้มาช่วงตรุษจีนเฉย ก็จะมีพวกเซตปีใหม่ก็คือลูเคียฮานาทาโร่แล้วก็มายุริแล้วก็หลุดมาว่ายน้ำมาคนหนึ่งก็คือเนมุ คือตู้รวมเนี่ย จะเรียกว่าแย่ไหมไม่แย่นะก็คือ สมมติว่าคุณ ถ้าคุณ ขาดตัวบันทึกเนี่ย คุณก็จะมีทั้งฮานาทาโร่แล้วก็ลูเคียมาให้ แถมถ้าคุณยังผ่านหอไม่ได้หรือว่า รู้สึกว่าหอมันติดติดขัดเนี่ย คุณก็จะมีอิโนเอะ พวกเซตโอเลียน3ตัวนั่นคือตัวลงหอเลย แล้วก็2ตัวใหม่ก็ ลูเคียนเนี่ยตัวตี guild quest แต่ก็เอาไป auto พวกดันปกติได้อยู่ ส่วนอันนี้คูเนี่ยเป็นตัวแบบเอาไปลงน้ำหอมใหญ่นะเพราะว่า มาพร้อมกับตัว skill เสกสถานะ2อันเลยทั้ง skill ติดง่ายแล้วก็ Immobilizer อย่างที่บอก โอเคเดี๋ยวไปดูตัว รูปแบบ skill กันบ้างดีกว่า ที่อะไรอย่างงี้คูนะ skill 1 max 18เป็น shape skill ก็จะคล้ายๆประเภทแบบ คิสเกะนิยายอะ skill 1คิสเกะนิยาย skill 1เบียร์5ปีอะ อย่างเช่น เนี่ย skill 1เบียร์5ปีจะเหมือนกัน เหมือนกับไอ้เรเงคุเลย ต่างนี่คู่ต่างกันแค่เรเงคุมีช็อตเฉยๆแค่นั้นแหละส่วน skill 2เป็น beam ก็คือ เหมือนโกะ10ปี เหมือน skill 1โกะ10ปีแต่ว่า ปีสถานะแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรมาก skill 3ก็ full screen ธรรมดา ของพวกตัวละครทั่วไป คิดโดยรวมก็คือ skill 2 skill 3อะโอเคอยู่นะ skill 1อาจจะแย่ไปหน่อย แต่ว่า ก็ได้ฮิตเยอะแต่ว่า ความจริงก็ไม่คุ้มที่ใช้หรอกมันจะมี skill ที่แบบฮิตเยอะแล้วก็ดีกว่านี้อยู่คือ 40 max max 18มันไม่ค่อยดี แต่ถามว่ามันตัวมันแย่ขนาดนั้นมันก็ไม่ถือว่าพอใช้ในระดับที่ดีเลย จาก skill 2และ skill 3แล้วก็จาก ability ที่มี ต่อมาที่ลูเคียนเนี่ยนะลูเคียนเราไม่ต้องสน gameplay ของพวก skill มากก็ได้ในเมื่อมันเป็นตัวตีปกติ skill 1ก็ max 30เป็น shape ไม่มีอะไรไม่ผักมากไม่ผักมากเหมือนคิสเกะ skill 3 full screen ทั่วไป ส่วน skill 2ที่เป็น boost ที่มันชูโรงของตัวลูเคียนอ่ะ คือ ปกติตัว boost อ่ะมันจะไม่ค่อยมีระยะกว้างใช่ปะ มันจะเป็นแค่รอบตัวเหมือนพวกฮันนิเบลนิยายหรือว่าพวก boost ทั่วไปเลย มาสกิอะไรเงี้ย แต่ว่า boost ของลูเคียเนี่ยจะเหมือนโก10 ปีก็คือโก10 ปี skill 2 boost อ่ะมันจะเป็น boost ที่ฟันไปข้างหน้าแล้วโดนเยอะลูเคียเหมือนกันแต่ระยะสั้นกว่า ซึ่งจริงๆ ตัวละครแนทเนี่ยไม่ต้องมีแบบนี้ก็ได้นะไอ้ skill แบบเนี้ย skill boost แบบเนี้ยควรไปอยู่ที่ตัวละครสาย skill ทั่วไปนะ ซึ่งก็น่าเสียดายที่ มันเอามาใช้ตัวกับตัวอย่างเงี้ย แล้วก็ไปที่ gameplay แล้วพวกนี้คือบีที่บอกไปตอนต้น ทั้งคู่เป็นตัวตีไกลหมดเลยนะ ตีปกติก็สวยดีนะของอะไรเงี้ยคู่ก็คือเหมือนโปรยผงทองอะผงเงินผงทอง skill หนึ่งก็ปล่อยเป็น เขาเรียกว่าอะไรปีนี้ปีเสือมันทำทีมมาเป็นปีเสือพอดีปล่อยหมัดเสือออกไปแหละ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงแต่ผมว่า skill มันไม่ค่อยสวยนะหมัดเสือมันเนี่ยมันดูแบบตลกไปหน่อย skill 2ก็คือ beam พอใช้ได้โปรยอ่างเปา นี่แหละ skill 3ก็ เป็นจุดพวก full screen ทั่วไป ก็ถือว่า effect skill ก็โอเค ไม่แย่ไม่ดีกันไป ส่วนอย่างที่บอกอย่าง skill หนึ่งมันดูตลกตลกไปหน่อย ก็ cutscene ulti ก็เป็นแจกซองอ่างเปาแหละ concept มันคือ อ่างเปาเนี่ยอะไรเงี้ยเขาอะ ลูเคีย เนี่ยเหมือนคางกุระในอันนี้อะไรนะกินทามะถ้าใครเคยดูอะผมว่ามันก็คล้ายๆอยู่ ดีไซน์มัน อะ ชูโรงอยู่แค่ตีปกตินี่แหละ ตีก็ไม่ได้น่าจะปกติมั้ง speed ในการตี ก็ถือว่าเป็นตัวที่ตีแรงนะแนท80 skill ก็ไม่เหมือนจะไม่ผลักมากอะ ไม่เหมือนคิสเกะถ้าใครเคยเล่นคิสเกะก็น่าจะรู้อ่ะ skill 2อย่างที่บอกมันเป็น skill boost แบบ ระยะกว้าง ซึ่ง skill เนี่ยควรไปอยู่กับพวกสาย skill ตัวแนทไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ส่วน concept ulti ก็เป็นแบบ เชิดสิงโต ก็น่ารักดีนะไอเรียกว่าอะไรสไตล์ของหน้าตาสิงโตอะ ถือว่าเหมาะลูเคียดิ อ่ะแล้วก็มาดูที่นี่กัน หลายคนอาจจะสงสัยเนี่ย มันบอกว่า boost 30% ใช่ปะ แต่คืออย่างที่เรารู้กันว่า boost ตั้งต้นอ่ะมัน boost stat attack defense แล้วก็โฟกัสที่ 33% หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย ability มันบอกว่า booster 30% บวก 30% เนี่ยมันไม่ได้บวกรวมกันเป็น66 63% เหรอ จะบอกว่าไม่ใช่นะมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะการคำนวณแบบ เขาเรียกว่า เป็น mechanic อะ mechanic ของ boost ไอ ability เนี่ยมันใช้ mechanic ของ buff rate up อะ คือเอาง่ายๆ มันเพิ่ม 30% ของ 33% ที่มีอยู่อะ ก็กลายเป็นว่าเพิ่มรวมแล้วน่ะก็เป็น 42.9 หรือ 43% ประมาณนั้นแหละ ต่อไปก็ พวกนี้ก็หมดแล้วนะไม่มีอะไรละ ดูถึงตู้แยกด้วย ผมจะบอกว่าตู้แยกดูน่าสนใจแล้วก็น่ากดนะ เพราะว่า ตู้แยกมีตัวละครดีๆอยู่ อย่าง ตู้แยกอันแรกเป็นของไนกิคุใช่ปะ ตัวละครที่ดีก็ มีป้าอยู่ ไนกิคุคริสต์มาสเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะ ของไนกิคุมีลิซ่ากับเนมุ ลิซ่าเนี่ยถ้าใครยังไม่มีตัวดอกน้ำหอมสีม่วงลงอ่ะก็ หาได้จากตู้นี้เหมือนกัน ส่วนเนมุก็เป็นตัวละครสีเขียว killer hollow ที่เก่งอันดับ2อันดับ1ก็คือป้านั่นแหละป้าตัวใหม่เบียร์มังไค ส่วน ลิลูกะ จะว่ามันดีก็ไม่เชิงจะว่าแย่ก็ไม่เชิง คือตัวมันค่อนข้างออกแบบมาให้เล่นดันกิลเอ้ยไม่ใช่ ดัน น้ำหอมยาก ก็ถ้าใครมีติดปัญหาเรื่องไม่มีตัวสีส้ม killer hollow ลงหอมยากก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ สัก25ปั้นโฟกัสแล้วก็ SP ก็ใช้ได้แล้ว มาถึงตู้ลูเคียตู้แยกเนี่ย มีลูเคียกับป้าโอเค ป้ามันเก่งอยู่แล้วก็เป็นตัวดอกน้ำหอมด้วยถ้าใครไม่มีก็ ใช้ได้แต่ถ้าใครมีโนเอลแล้วก็ ไม่แนะนำ โนเอลเก่งกว่า อะไรเงี้ยคุกับ ลอรี่เนี่ยค่อนข้างเป็นตัวลงหอพวก เวลาเราติดบอสห้องบอส3ตัวอะไรเงี้ยลอรี่จะเป็นตัวเคลียร์บอสที่ในหอที่ดี ส่วนอะไรเงี้ยคุมันตัวติกิวอะ ถ้าคุณมีอย่างมีคุณมีลูเคีย10เงี้ย คุณอาจจะไม่ต้องการอะไรคุก็ได้เพราะอย่าง ตู้มันมา31ใช่ปะแต่ว่าตอนนี้มันยังมีตู้พันปีอยู่อะ ตู้พวกลูเคียโกด10อะ คือถ้าดูๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะมากดตู้นี้อาจจะดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวพวกตัวเมื่อกี้มันเป็นเทศกาลใช่ป่ะ พวกเทศกาลพวกนั้นอ่ะเดี๋ยวสัก7 ปีมันก็คงไปลงหลังตู้แล้วแหละ แต่พวกนี้มันแรงกว่าไอ้พวกกด10กับโลเค10เนี่ย แถมด้านติกิวพวกนี้ก็ได้ใช้ได้ดีด้วยนะ ก็ถ้าคุณอยากได้ตัวดอกน้องหอมก็ไปกดตู้อันนี้ได้แบบตู้แยกอะ แล้วคุณเป็นผู้เล่นใหม่เลยก็กดตู้รวมเลยก็ได้ก็ดีเพราะว่ามันมีตัวลงหอด้วย แต่ว่าไม่ใช่แต่ว่าไปกดตู้แต่ถ้าผู้เล่นใหม่อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็กดทั้งตู้นี้แล้วก็ ตู้10 ปีด้วยก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันก็ควรทำนะ ปัจจุบันมันมีตู้นั้นแหละแล้วก็ตู้ดอนก็ได้ตู้ดอนก็ กดเป็นนิดหน่อยก็ได้เอาไปลงหอถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ อ่ะ พูดถึงกาชาแล้วต่อไปก็เป็น raid boss Awaken ของโทชิโร่ อย่างที่รู้กันว่าปกติ Awaken ก็ จะอะไรอ่ะมันจะเล่นยากกว่าพวกไอ้โทชิโร่ปกติใช่ไหมล่ะ จะเพิ่มพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ pattern ที่ยากขึ้นหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณฝึกๆหน่อยคุณก็เล่นได้ แล้วก็พวกนี้คือ โฉมหน้าของ โบนัส ให้ผมวิเคราะห์โบนัสเลยนะ สีที่ง่ายเนี่ยสีฟ้ากับสีแดง เพราะว่า สีฟ้าเนี่ยนะ ทุกคนน่าจะปั้นเบียร์5 ปีกันมาอยู่แล้วแถมโทชิโร่มันเป็นยมทูตด้วยเบียร์5 ปีมัน killer ตรง สีแดงก็เหมือนกัน ต่อให้คุณไม่มีอะไรเงโคแต่คุณมีโกะ5 ปีกันอยู่แล้วมั้ง ส่วนใหญ่น่าจะมีอ่ะแถมปั้นกันทุกคนด้วย มาดูที่สีม่วงกันดีกว่า สีม่วงตัวบนนั้นเนี่ยกากมากเลยนะ ทั้งสตาร์แล้วก็เบียร์เนี่ย คือเบียร์ไม่เป็นตัวที่ skill ไม่ค่อยเหมาะกับตีบอสเลยเพราะว่า skill มันถ่ายตามทางอ่ะ แถมเป็นตัว arena ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อนข้างแย่เลย พอกลับมาดูที่ 25% 25% ก็คือ มีเคนอ่ะค่อนข้างโอเคเคนกับลิซ่าโอเคหน่อย แต่ว่าก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะ ถ้าอยากให้แนะนำก็ คุณเอาแบบโบนัส4 คน แล้วก็เอาไอเซน6 ปีไปแบก โทคิก็ได้ไปแบกสีม่วงก็น่าจะไหวแล้วแหละ สีเขียว บารากันเก่งอยู่ถ้าคุณมีบารากันแล้วปั้นมาคุณผ่านได้แต่ถ้าคุณไม่มีบารากันล่ะ ควรจะมีคุสกะนี่ก็ killer ตรงก็แนะนำ เป็นตัวละครที่เก่งด้วย เซนนะส่วนตัวไม่ค่อยเท่าไหร่ เนื่องจาก killer มันก็ไม่ตรงละหนึ่ง แล้วก็ skill ไม่ได้เหมาะกับพวกตี raid boss ด้วย ต่อไปสีส้ม สีส้มนี่หนักหน่อยสำหรับผมว่าน่าผมหนักนะ เพราะว่า ตัวละครเป็นตัวใหม่อะแบบทั้งยามี่ทั้งลูเคียเงี้ย ไม่มีเลย ผมไม่มียามี่ไม่มีลูเคียก็ไม่น่าจะได้ด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าต้องไปหวังพึ่งก็คงหวังพึ่งอามาไกอะ เพราะลูปปี้ เนี่ยไม่ จำได้ว่า skill ก็ไม่ได้ดีนะด้านการตี raid boss มันแค่กลางๆฮาริเบลก็ด้วย แต่ถ้าเป็นอามาไกน่ะอามาไกอย่างน้อยมัน killer ตรงนะ เพราะว่า โทชิโร่มันเป็นทั้งยมทูตแล้วก็กัปตัน ถ้าคุณปั้นอามาไกมาตีกิวแล้วก็เอามาลง raid boss โทชิโร่ได้ หรือก็ให้แนะนำประมาณว่า คุณเอาโบนัส4คน แล้วคุณเอาโก10 ปีมาแบก เพราะว่า โก10 ปีมัน killer ทั้งยมทูตแล้วก็กัปตันด้วย killer stack ถือว่าเป็นอะไรที่ดี อ่ะ ต่อไป มีข่าวเกี่ยวกับ อ่ะ โบนัสอีเวนต์ นี่คือชมหน้าโบนัสอีเวนต์ ก็ ถ้าคุณอยากฟาร์มอีเวนต์แล้วก็แต่คุณมีไม่ครบ4ตัวก็แนะนำให้เปิด แต่ถ้า คุณไม่ได้อยากฟาร์มอีเวนต์มากก็ เอาแล้วแต่ศรัทธาแล้วกัน เรื่องโบนัสอีเวนต์ส่วนตัวผมครบ แบบนั้นต้องเปิดอะ แล้วก็มีพวกแพ็ค แพ็คยิบย่อยอะ อันนี้คือแพ็คฉลองตรุษจีน ตัวละครก็ตามนี้แหละ แต่ถามว่าผมว่าแพ็คนี้ไม่ค่อยโอเคอะตัวละครมันเก่าไปหน่อยอะ ก็จะมีแพ็ค แพ็คที่ผมแนะนำนะสำหรับสายวัดดวงนั่นเนี่ยแพ็คเนี่ย Lantern Festival Pack อะ แพ็คนี้มันจะเป็นราคาเท่ากับแพ็คเมื่อกี้เลย ราคาเท่ากับแพ็คไอ้ Lunar New Year Pack เนี่ยแต่ว่า ตัวในตู้ไอ้ตัวในตั๋วมันคือตัวที่อยู่ในตู้เลย คุณก็จะมีโอกาสมาสุ่มนี่แหละ แต่ใช่ว่าจะไม่มีหลุด rate นะ คือถ้าผมจำไม่ผิดตัวใน rate ตั๋วเนี่ยไอ้6ตัวเนี่ยน่าจะประมาณ 50% หรือ 40% นี่แหละ แล้วก็จะมีหลุด rate เป็นพวก5ดาวอื่นๆอีกที่เหลือ สายเสี่ยงดวงสายเติม มากดแพ็คนี้ได้ ผมว่าผมน่าจะจัดแพ็คนี้เหมือนกัน เผื่อลุ้น2ตัวใหม่ด้วย นอกจากนี้ น่าจะหมดแล้ว โอเค ลืมอีกเรื่อง Epic Raid นะ Awake รอบใหม่เนี่ย หลายคนอาจจะติดภาพ ถ้าคุณเล่นทันเมนอส Awake อ่ะ ควรจะติดภาพว่าไอ้เชี่ยเมนอส Awake แม่ง ยากจังวะ แบบโอ้โห ลงกันแทบไม่ผ่าน ถ้าแบบคนของไม่ปั้นมาสุดจริงหรืออะไรเงี้ย แต่โทชิโร่คุณน่าจะหายห่วงนะ อ่ะ ผมจะให้ดูเลือด เฮ้ยเดี๋ยว จริงไหมเนี่ย อ่ะ เลือดของเมนอส ultimate อ่ะ มัน72ล้าน ไปแทบกับเมนอสแบบปกติด้วย เมนอสปกติ ultimate เลือด25ล้านใช่ปะแต่พอมาเป็น Awaken อ่ะเลือด72ล้าน คือที่เรามันยากเนี่ยเพราะแม่งเลือด72ล้านเราตกกันแทบตาย ถ้าปั้นตัวมันไม่ดีจริงมันยากส่วนโทชิโร่ดั้งเดิมของ แบบปกติ25ล้าน ส่วนพอมันเป็น Awake เนี่ย50ล้าน2เท่า อันเก่าเนี่ย3เท่าเกือบ3เท่าโหดจัดอันนี้2เท่าก็น่าจะชิลขึ้นมาหน่อย แถมโบนัสมันไม่ได้แย่เท่าตอนเมดอนอะ เนี่ยดูโบนัสเลดบอสเดเมนอนอะ แย่มากเลยนะเอาแบบเอาตัวอะไรเอาตัวเก่ามาอะไรก็ไม่รู้อะแต่นี่โอเคหน่อยมีเบียร์ให้มีโกะให้ ผมว่าชิลแถมเลือด50ล้านด้วย ไม่ยากอย่างไม่น่ายากอย่างที่คุณคิดอะ โอเคข่าวน่าจะหมดแล้วแหละ อ่ะ ก็ ถ้ามีใครสงสัยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ถามได้นะแล้วก็ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมหรือว่า รีวิวตัวละครก็บอกได้นะจริงๆผมว่าไอ้ผมมีตัวละครเยอะแหละแต่ผมไม่รู้จะทำรีวิวอะไรอะนะ ประมาณนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย